สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉัน
ดิฉัน
ชื่อ
ชื่อสาค่ะ
วันนี้
วันนี้
จะมาทำคลิป
จะมาทำคลิป
เพื่อสร้างรายได้
เพื่อสร้างรายได้
ขอให้ทุกๆท่าน
ขอให้ทุกๆท่าน
เข้ามาดู
เข้ามาดู
ดิฉันเยอะๆนะคะ
ดิฉันเยอะๆนะคะ
ดิฉันสร้างรายได้จากคลิป
ดิฉันสร้างรายได้จากคลิป
เพื่อนำเงิน
เพื่อนำเงิน
ไปช่วย
ไปช่วย
คุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่
ด้วยว่าคุณพ่อคุณแม่จะสร้างบ้าน
ด้วยว่าคุณพ่อคุณแม่จะสร้างบ้าน
อ่าประมาณ
ประมาณ
หนึ่งไร่
หนึ่งไร่
เนื้อที่นะคะ
เนื้อที่นะคะ
อ่าเข้ามาดูดิฉันเยอะๆนะคะ
เข้ามาดูดิฉันเยอะๆนะคะ
ดิฉัน
ดิฉัน
จะ
จะ
มาโชว์
จะมาโชว์
กิน
กิน
ส้มตำหรือตำมะฮุ่ง
ส้มตำหรือว่าตำบะฮุ่ง
กับข้าวปุ้น
กาวขปูน
ให้ทุกท่านเบิ่ง
ให้ทุกท่านเบิง
เชิญชมค่ะ
เชิญชมค่ะ
เอากินกินกิน กินดีๆกินดี
นี่นะคะ
ๆอืมกินดีๆแซ่บบ่
แซ่บอีหลี
เอาข้าวปุ้นน้ำมาเบิ่งกันหลายๆจ้ากินดีๆกินดีๆให้เรียบร้อยคำกินดีๆกินดีๆอืมเชิญมาค่ะเชิญพูดด้วย
มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ
แซ่บค่ะ
แซ่บค่ะ
แซ่บรีเดอร์
แซ่บอีหลีเด้อ
ข้าวปุ้นที่บ้านบ้านดิฉันเรียกว่า
บ้านดิฉันเรียกว่าคอนอนะคะ
ขนมตอนนี้ดิฉันอายุยี่สิบกว่าแล้วยี่สิบปีกว่าแล้ว
ตอนนี้ดิฉันอายุยี่สิบปียี่สิบกว่าแล้วค่ะ
อ่ะดิฉันเลยอยาก
ดิฉันเลยอยาก
สร้างรายได้
สร้างรายได้
ให้คุณพ่อคุณแม่
ให้คุณพ่อคุณแม่
เยอะๆเพื่อได้อยู่บ้านหลังโตๆ
เยอะๆเพื่อให้ได้อยู่บ้านหลังโตๆ
อ่ามาดูอ่ากินกิน กินให้มันเออกินดีๆเรียบร้อยกินให้มันน่าอร่อยเฮ้ยไปไปไปเดี๋ยวกินเองไม่ได้เรื่องเออเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวสิกิน <laughs> ดูนะให้มันเรียบร้อยมาได้ค่ะพี่น้อง นี่ข้าวปุ้นข้าวปุ้น อืม อืมพาเด็กหน่อยเฮ็ดคลิปสั่งไล่ใด ซอยเหลือพ่อแม่ บอกกินให้เรียบร้อยกินก็บ่เรียบร้อยอืม อืม แซ่บ แซ่บอีหลี ตำบักหุ่งบ้านเฮานี่แหละ ใส่ปลาแดกหลายๆเติบ อืมนะ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อืม ถ้าอีสานมาเบิ่งถึงเขา แซ่บอีหลีเด้ กินไหมกินเป็นไหม กินเป็นบ่ อืม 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 <laughs>
เห็นแล้ว
เผ็ดเหรออืม แซ่บ เผ็ดแล้วล่ะ อืม ผักเขานี่ผักบุ้งสด ทำยังไงหมอว่าให้กินวิตามิน อืม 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 แซ่บค่ะ มาเบิ่งคลิปให้นั่งแน่ นั่งสกินโชว์ บ๊ายบาย รักนะ